ใครที่เคยไปสวนโมกชัยยา ต้องรู้จักนะโรงมหรสพทางวิญญาณ ในโรงมหรสพทางวิญญาณนี่มีภาพอยู่ภาพหนึ่ง เป็นภาพพระ พระภิกษุเนี่ยนะ หันข้าง ข้างหน้าข้างหลังก็มีผู้ชายสองคน ผู้ชายที่อยู่ข้างหลังนี่ก็พนมมือไหว้ ไหว้พระเนี่ยอย่างอ่อนน้อม ส่วนผู้ชายคนที่อยู่หน้าพระเนี่ย เอาสองมือเนี่ย ปิดหู หรือกุมหัวไว้ แล้วก็มีข้อความบรรยายภาพนะว่า สมัยนี้พวกเราเอาแต่ไหว้ พอสอนให้ประพฤติธรรม ก็กำหูนะ สมัยนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะสมัยที่ วาดภาพนั้นเท่านั้นนะ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ คนเราชาวพุทธเราก็ เจอพระก็ไหว้ อย่างอ่อนน้อม แต่ว่าพอพระท่านสอนธรรม ก็เอามือกำหูหรือปิดหูไว้ อันนี้เป็นสัญลักษณ์นะว่าเนี่ยไม่ได้สนใจฟังธรรมเลย แล้วเคยพูดนะเนี่ยเวลามาวัดเนี่ยหลายคนก็มาเพื่อที่จะทำบุญ พอคิดว่าหรือเชื่อว่าทำบุญแล้วจะ ประสบโชคลาภ มีความผาสุกสวัสดี ไปถึงแต่พอถึงเวลาจะฟังธรรมก็ไม่สนใจฟัง ทั้งที่ธรรมเนี่ยนะมัน มีอานิสงส์ ประเสริฐกว่าบุญ เพราะว่าแม้ จะประสบเคราะห์ ไม่ได้โชคไม่ได้ลาภแต่ว่า ธรรมก็สามารถช่วยให้ใจไม่ทุกข์ได้ วันนี้มีจำนวนไม่น้อยนะที่ สนใจฟังธรรมนะไม่ได้เอามือ กุมหูไว้ สนใจฟังธรรมแล้วแล้วก็ฟังเยอะฟังบ่อยด้วย แต่ว่า ฟังแบบ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ก็อาจจะ เพลินนะ เวลาฟังแล้วก็เพลินดี เพราะว่าใจไม่คิดอะไร ที่เคยวิตกกังวลเรื่องลูก กังวลเรื่องงานเรื่องหนี้สิน ที่ เคยรำคาญหงุดหงิดเพื่อนบ้าน พอได้ฟังธรรมช่วงนั้นก็ไม่ได้คิดเรื่องเหล่านั้นเลย ใจก็สบาย ผ่อนคลาย แต่ว่าพอหยุดฟังธรรม มาเจอกับสิ่งกระทบเดิมๆสิ่งแวดล้อมเดิมๆก็ เครียดใหม่หงุดหงิดใหม่กลุ้มใจใหม่ แล้วก็แปลกนะเวลาฟังธรรมเนี่ย ธรรมะหรือเสียงธรรมก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา แต่เวลาเจอเสียงดินทา นะ เสียงต่อว่า มันเข้าหูซ้ายนะ แทนที่มันจะทะลุหูขวานะมันกลับ วนอยู่ข้างในหัว ที่จริงควรจะเป็นตรงข้ามนะคือว่า เวลา ฟังธรรมเนี่ยนะเข้าหูซ้าย ก็ ประทับแน่นอยู่ในหัว ไม่ทะลุ นะ ออกไปอีกหูหนึ่งง่ายๆ ส่วนเวลา ใครพูดต่อว่าด่าทอ เข้าหูซ้ายก็ทะลุหูขวาเลย สบายไม่ทุกข์ แต่ว่ามี ชาวพุทธจำนวนมากทีเดียวนะแม้ว่า อาจจะไม่ได้แค่มาทำบุญ ไม่ได้แค่มาถวายสังฆทานแต่ว่ามาฟังธรรมด้วยหรืออาจจะฟังธรรมที่บ้าน จำนวนไม่น้อยเลยเนี่ย ธรรมะนี่เข้าหูซ้ายก็ทะลุหูขวาไปเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดหรือพฤติกรรม ที่พูดอย่างนี้ได้เพราะอะไรเพราะ เวลาเจอลมปากขี้ปากชาวบ้าน เข้าหูซ้ายนี่มันก็ วนเวียนอยู่ในหัวเนี่ย ไม่ไปไหนเลย ก็มีความหงุดหงิด โมโหโกรธา อาการอย่างนี้มันฟ้องนะว่าเนี่ย เวลาฟังธรรมเนี่ยแม้จะฟังเยอะ แต่ว่า มันเป็นการฟังแบบเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ส่วนผู้ที่ ปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ย นะ เวลาเจอคำต่อว่าด่าทอ นะสิ่งที่เป็นขี้ปากชาวบ้านเนี่ย เข้าหูซ้ายมันทะลุหูขวาจริงเลยนะ ไม่รู้สึกอะไร เมื่อสักหกสิบปีก่อนเนี่ยนะมีชายหนุ่มคนหนึ่ง เรียนจบม หก พ่อก็อยากจะให้มา ฝึกงานเรื่องก่อสร้าง ชายหนุ่มคนนั้นเนี่ยอยู่ที่ชัยยา ผู้เป็นพ่อนี่ก็รู้จักท่านอาจารย์พุทธทาส ก็เลยฝากฝังลูกชายให้มาอยู่ที่สวนโมก เพราะช่วงนั้นสวนโมกนี่มีการก่อสร้างอาคาร อยู่สองหลัง อยากจะให้ลูกชายเนี่ยได้มา เรียนรู้วิชีวิชาก่อสร้าง แล้วถือโอกาสได้ใกล้ชิดธรรมะด้วย ชายหนุ่มนั่นก็นั้นเนี่ยก็มาทำงานฝึกงานกับ นายช่าง นายช่างนี่ก็เป็นคนอารมณ์ร้อน มีวันหนึ่งเนี่ย เด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยทำงานไม่ทันใจ ก็โดนนายช่างด่านะไอ้ห่า โอ้ยเด็กหนุ่มคนนั้นนี่ ไม่เคยโดนใครด่าแบบนี้นะร้องไห้เลยนะ ทั้งเสียใจทั้งโกรธ แล้วก็ตัดสินใจว่า ไม่ทำงานนี้แล้วล่ะ จะไม่อยู่สวนโมกแล้ว ก็เลย ไปหาอาจารย์พุทธทาส แล้วก็บอกว่าจะไม่ขออยู่สวนโมกแล้ว อาจารย์ก็ถามอาทำไมล่ะ เด็กหนุ่มก็บอกว่าเนี่ยโดนนายช่างเขาด่าครับ เขาด่าเธอว่าอะไร เขาด่าว่าไอ้ห่าครับ อาจารย์พุทธทาสบอกโอ้ย จะเจ็บอะไรไอ้ห่า กับเรานี่มันยังด่าแม่เลย แต่ท่านเฉยนะ ท่านไม่รู้สึกทุกข์ร้อนไม่รู้สึกโกรธเลย ถ้าพูดอย่างภาษาชาวบ้านคือคำด่าของนายช่างคนนั้นเนี่ยมันเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาท่าน อย่างนี้ต่างหากนะที่สมกับเป็นผู้ประพฤติธรรม นะ ไม่ใช่ว่าฟังธรรมเยอะ แต่ว่า ไม่ได้อะไรเลย เข้าทำนองเนี่ยเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะเวลาเจอคำด่าคำต่อว่าเนี่ย เข้าหูซ้ายเนี่ยมัน มันก็วนอยู่ในหัวนะ จะทำให้หงุดหงิดโมโห เหมือนกับเด็กหนุ่มคนนั้นเนี่ย อันนี้เป็นวิสัยชาวโลกนะ ถึงแม้จะ อวดอ้างว่าเป็นนักปฏิบัติธรรม แต่ว่า สิ่งที่เหมือนกันคือว่า เวลาฟังธรรมเนี่ยนะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา แต่เวลาเจอลมปากขี้ปากชาวบ้านนี่เข้าหูซ้ายก็วนอยู่ในหัวนั่นแหละ ติดตึงอยู่ในหัวไม่ทะลุ ออกไปทางหูขวา ตรงข้ามนะผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะลมปากชาวบ้านนี่ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเข้าหูขวาทะลุหูซ้ายทันที เพราะอะไรเพราะว่าเวลาฟังธรรมเนี่ยนะ เข้าหูซ้ายแล้วเนี่ยก็ อยู่ในหัว เพื่อใคร่ครวญ พิจารณา แล้วก็นำไปปฏิบัติ เวลาฟังธรรมเยอะๆเนี่ยไม่ได้แปลว่า จิตจะเปลี่ยนพฤติกรรมจะเปลี่ยนนะ ตราบใดที่ฟังแล้วเนี่ย ไม่ได้เก็บเอามาคิด ไม่ได้มาใคร่ครวญ เอามาใช้ย้อนมองตนว่าเออเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เราทำได้อย่างที่ท่านว่าไหม หรือเราเป็นในทางตรงข้าม ถ้าไม่พอต้องปฏิบัติด้วย และการปฏิบัติเนี่ยถ้าหากว่าปฏิบัติ ตามธรรมะที่ได้สอนเนี่ย มันก็นำไปสู่การปล่อยการวางได้ง่าย ซึ่งอันนี้มันก็ตรงข้ามกับ คนทั่วไปนะคนทั่วไปเนี่ยชอบแบกชอบยึด ส่วนผู้ประพฤติธรรมเนี่ย จะ ถนัดในการวาง ในการปล่อย สมัยพุทธกาลเนี่ยมีพระรูปหนึ่งนะชื่อพระนันทิยะ มีคราวหนึ่ง ก็มีพระหนุ่มเพิ่งบวชใหม่มา สนทนาธรรมพระรูปนั้นชื่อองคุลิมาน แล้วพระองคุลิมานก็ เป็นผู้ใฝ่รู้นะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็น พระนวกะ มีความถ่อมตัวก็อยากจะเรียนธรรม จากพระที่เป็นภันเต ก็เห็นพระนันทิยะเนี่ยสำรวมก็เลยถามว่าเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนอะไรท่านบ้าง พระนันทิยะก็ นำมาเล่าให้ฟัง หลายตอนทีเดียวนะตอนหนึ่งท่านก็บอกว่าเนี่ย เมื่ออารมณ์ที่น่าพอใจหรืออารมณ์ไม่พอใจเกิดขึ้น จงวางไว้เป็นกองกองณที่นั้น อย่านำมาเก็บไว้ หรือแบกเอาไว้ ถ้าเขาด่าเราบนบก ก็วางคำด่านั้น นะ ตรงนั้น อย่านำ คำด่าติดตัว ลงน้ำ ถ้าเขาด่าเราในน้ำ ก็วางคำด่านั้น ในน้ำ อย่าแบกนะเอาขึ้นบกไปด้วย ถ้าเขาด่าเรานะที่เชตวัน นะก็วางคำด่านั้น ไว้ตรงนั้น อย่านำติดตัว ไอ้ถ้าเขาด่าเราที่ สาวัตถี ก็วาง คำด่า ไว้ตรงนั้น อย่านำ หรือแบกไปเชตวันด้วย นี่เป็นคำสอนง่ายๆนะ ที่เข้าใจง่าย แล้วก็เน้นนะให้เห็นนะว่าเนี่ย อันนี้แหละคือวิถีของผู้ใฝ่ธรรม ชาวโลกเนี่ยนะ เจอคำด่าคำว่านี่ก็เก็บแบกเอาไว้ แต่ว่า ผู้ใฝ่ธรรมเนี่ยกลับวางกับปล่อย ไม่เก็บไปด้วย อันนี้คือความแตกต่างนะระหว่าง ชาวโลกนะ กับ ผู้ประพฤติธรรม มีอะไรก็เก็บมีอะไรก็แบกไม่ใช่เฉพาะทรัพย์สมบัติเงินทอง หรือว่าชื่อเสียงกิตยศนะแม้กระทั่ง สิ่งที่ ก่อทุกข์ ก็เก็บก็แบกเอาไว้ ไม่ใช่เฉพาะคำด่าคำต่อว่านะแม้กระทั่งความโกรธ ความโศกความเศร้า นะความหนักอกหนักใจก็เก็บเอาไว้ นะ แล้วก็หวงแหนด้วย นะ ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง เวลาโกรธเนี่ย ทั้งๆที่รู้ว่าการให้อภัยนี่จะช่วยทำให้ หายโกรธปล่อยวางความโกรธได้ กลับไม่ยอม ให้อภัยแถมใครมาแนะนำ ก็ว่าพี่ ว่าเป็น ไม่ใช่พวกเดียวกับตัว เป็นพวกเดียวกับมัน เวลาโศกเวลาเศร้านี่ก็พยายามทนุถนอมความโศกความเศร้า ระลึกถึงสิ่งที่ทำให้มันเศร้าฟังเพลงเศร้า ใครจะชวนไปไหนก็ไม่ไปจะขอนั่งเศร้าเจ้าจุกอยู่ตรงนั้นแหละ อันนี้ก็เป็นวิสัยของชาวโลกนะ ที่ชอบเก็บชอบแบกนะแต่ว่าผู้ใฝ่ธรรมเนี่ย จะวางนะ จะขวนขวายในการวาง ไม่ใช่เฉพาะเงินทองชื่อเสียง หรือว่าเกียรติยศแม้กระทั่งอารมณ์ ที่ไม่น่าพอใจอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยอย่างที่พระนันทิยะได้พูดถึงเนี่ย อารมณ์พอใจอารมณ์ที่น่าพอใจอารมณ์ไม่น่าพอใจก็ให้รู้จักวางอารมณ์ที่ว่านี้ก็ได้ตั้งแต่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะ จนไปถึงธรรมารมณ์ ยิ่ง รูปรสกลิ่นเสียงที่ไม่น่าพอใจเนี่ยก็ยิ่งต้องวางเข้าไปใหญ่นะ เสียงต่อว่าด่าทอหรือว่าเสียงรบกวน เสียงดังเนี่ยยิ่งต้องวาง นะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เสียงจากภายนอกนะอารมณ์ภายใน ที่เป็นอารมณ์อกุศลนี่ก็ต้องรู้จักวางไม่ใช่เก็บเอาไว้ และการที่จะวางได้เนี่ยนะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะก็คือ ให้รู้ทันหรือว่าเห็น หลวงพ่อคำเขียนท่านพูดย้ำอยู่เสมอนะเห็นอย่าเข้าไปเป็น คนที่ ใฝ่ธรรมเนี่ย จะ เห็นคุณค่าของการฝึกตน เพื่อเห็น แล้วก็จะเห็น อยู่เรื่อยๆส่วน ชาวโลกเนี่ยนะหรือคนที่ไม่ได้ฝึกมาเนี่ย จะเป็นอย่างเดียวเลย เป็นตะพึดตะพือ มีความโกรธก็เป็นผู้โกรธมีความเศร้าก็เป็นผู้เศร้ามีความปวดก็เป็นผู้ปวด ซึ่งก็คือการเข้าไปแบกเข้าไปยึดนั่นเอง ไปยึดความปวดเป็นเราของเราไปยึดความเศร้าว่าเป็นเราเป็นของเรา ไอ้การวางเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการเห็นนะ วางอารมณ์ ที่เป็นอกุศลเนี่ยจะวางได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่า อยากจะวางแล้วมันจะวางได้นะมันต้องเห็นต้องเห็นก่อน เห็นหรือรู้ทันอารมณ์นั้น มันจึงจะวางได้ที่จริงเมื่อเห็นเนี่ยมันก็จะวาง โดยอัตโนมัติเลย เพราะว่าการที่เห็นได้ต้องมีสติ และเมื่อมีสติความรู้สึกตัวก็ตามมา เมื่อมีความรู้สึกตัว การที่จะปรุงแต่งอารมณ์หรือเข้าไปยึดอารมณ์นั้นหรือไปแบกอารมณ์นั้น หรือเกิดตัวกูผู้โกรธผู้เครียดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ เห็นความโกรธมันก็ไม่มีผู้โกรธนะเห็นความโศกมันก็ไม่มีผู้โศกเห็นความเครียดมันก็มันก็ไม่มีผู้เครียด มันก็นำไปสู่การปล่อยการวางในที่สุด เวลาเราพูดถึงการปล่อยการวางที่ครูบาอาจารย์สอนเนี่ย หลายคนก็บอกว่าแหมมันทำยาก พูดง่ายแต่ทำยาก ที่มันทำยากเพราะว่าไม่ได้ฝึกนะให้มีสติเห็นมัน อย่างรวดเร็ว เห็นนี่คือเห็นอาการของใจ ไม่ใช่แค่เห็นอารมณ์อย่างเดียวนะไม่ใช่แค่เห็นอารมณ์เห็นความโกรธความโศกความเศร้า เห็นอาการของใจที่มันไปยึดไปจดจ่อ ไปแบก นะสิ่งที่มากระทบ เช่นมีเสียงดังก็ใจก็ไปจดจ่อที่เสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงริงโทนเสียง มอเตอร์ไซค์เสียงคนพูดคุย ทั้งที่ไม่ชอบเนี่ยแต่ว่าใจก็ไปจดจ่อ เห็นเนี่ยคือเห็นอาการที่ใจมันเข้าไปจดจ่อ รวมทั้งผลักไส พอเห็นอาการของใจที่ เป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะวางได้ใจก็จะวางได้หรือว่า แค่รู้เฉยๆ เวลาพูดถึงการปล่อยการวางเนี่ย แม้จะยังไม่เกิดปัญญาเข้าใจเรื่องพระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างแจ่มแจ้ง แต่ ถ้ามีสติหรือว่าสัมมาสติเนี่ย มันก็ช่วยทำให้ เกิดการวางได้ วางเพราะเห็น นะจึงไม่เข้าไปเป็น นั้นทำความเข้าใจดีนะแล้วก็ฝึกให้ ให้ สัมผัสกับภาวะ ที่ว่าเนี่ยหลวงพ่อคำเขียนท่านใช้ว่าภาวะที่เห็น จริงๆไม่มีผู้เห็นนะมันมีแต่ภาวะที่เห็น เพราะว่า เมื่อเห็นแล้วมันไม่มี ใคร นะ ทำอะไรทั้งสิ้น มันเป็นแต่ภาวะที่เห็นแต่ไม่มีผู้เห็น แต่ถ้าไม่เห็นนะมันมีผู้เป็นขึ้นมาทันทีเลย พูดอย่างนี้ก็เข้าใจลำบากจนกว่าจะได้ทดลองปฏิบัติ ปฏิบัติด้วยการเจริญสติ นะ จะวางได้ไม่แบกต้องเห็นไม่เข้าไปเป็น และจะเห็นไม่เข้าไปเป็นได้เนี่ยมันต้องรู้จักมอง เข้ามาข้างใน คนส่วนใหญ่มองหรือว่าส่งจิตออกนอก ไปจดจ่อกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แต่ว่าผู้ใฝ่ธรรมเนี่ยจะหันมาให้ความสำคัญกับการ มองเข้าใน หรือว่ามองตนนั่นเอง คนส่วนใหญ่มองไปข้างนอกส่งจิตออกนอก แต่คนจำนวนน้อยเนี่ย หันมามองตน มองตนนี่ก็คือมามองมาดูที่กายแล้วก็ใจ จะเห็นอารมณ์ ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยไม่เข้าไปเป็นเนี่ยมันก็ต้องเริ่มต้นจากที่การเข้ามา ดูกายก่อน นะ อันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็นบันไดขั้นต้นเลยมาดูกาย ไม่ใช่จ้องกายไม่ใช่เพ่งที่กายแต่ว่ามา รู้ เวลากายเคลื่อนไหวเวลากายทำอะไร เป็น ความรู้ตัวทั่วพร้อม ไม่ใช่รู้เฉพาะจุดไม่ใช่รู้เฉพาะลมหายใจไม่ได้รู้เฉพาะ ท้องที่พองยุบไม่ได้รู้เฉพาะเท้าที่ก้าวเดิน หรือมือที่กำลัง ขยันขยับ แต่มันเห็นรวมๆมันรู้รวมๆเรียกรู้ตัวทั่วพร้อม แล้วเมื่อ มารู้กาย เวลาเคลื่อนไหว ใจไม่ ไหลลอยไปกับความคิด ไปนานๆไอ้หลุดลอยไปกับความคิดเนี่ยมันก็ธรรมดาอยู่แล้วนะเวลามาดูกายเนี่ย แต่ว่าถ้าเราเจริญสติสม่ำเสมอทำถูกเนี่ย มันจะกลับมาที่กาย ได้เร็ว เมื่อกลับมาที่กาย ก็เรียกว่า อยู่กับเนื้อกับตัวใจอยู่กับเนื้อกับตัวใจอยู่กับเนื้อกับตัวมันก็รู้เนื้อรู้ตัว เมื่อรู้เนื้อรู้ตัวมันก็รู้ว่ากายเคลื่อนไหวหรือกายทำอะไร ต่อไปเนี่ยพอใจมันคิดนึกนะก็จะเห็นได้ไวขึ้น รู้ทันได้เร็วขึ้น ตรงนี้แหละนะที่ ภาวะที่เห็นเนี่ยไม่ค่อยไปเป็นเนี่ยมันจะเกิดขึ้น งั้นทีแรกเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็จะบอกให้มา ให้มาสนใจกายก่อนให้มาดูกายก่อน ถึงแม้เราตั้งใจจะเจริญสติเพื่อมารู้ทันความคิดแต่ว่า ให้มารู้ที่กายก่อน กายเคลื่อนไหว ใจก็รู้ แต่ถ้าใจมัน หลง ใจมันฟุ้งเนี่ยมันก็ไม่รู้นะว่ากำลังเดินหรือกำลังยกหรือกำลังกินกำลังอาบน้ำ ก็ไม่เป็นไรให้กลับมาไวๆพอกลับมาใจมันก็รู้ว่า กำลังทำอะไรอยู่ ที่จริงสิ่งที่รู้เนี่ยคือสตินะสติมันทำให้รู้ทำให้ใจนี่รู้ สติเป็นเครื่องกำกับใจให้มาอยู่กับกายใจก็รับรู้ ถึงเวลาที่ใจเผลอคิดนึกไปนะ ก็จะเผลอไปได้ไม่นานก็มารู้ รู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์ เกิดภาวะที่เห็นเข้ามาเกิดภาวะที่เห็นไม่เข้าไปเป็น แล้วพอเห็นแล้วมันก็ปล่อยมันก็วางได้ นะ มันวางได้มันวางเอง มันจะไม่ แบก อัตพึตตะพือไม่ยึด ไม่ถือ อัตพึตตะพือไม่ว่า ความสุขหรือความทุกข์ไม่ว่าอารมณ์ที่ พอใจหรืออารมณ์ที่ไม่พอใจนะ อารมณ์ที่พอใจเนี่ยมันก็ ไม่ควรยึดถือนะเพราะว่าถ้าไปยึดถือแล้ว ก็จะทุกข์ตามมา เมื่อมันแปรเปลี่ยนไป ความดีใจความร่าเริงเบิกบาน นะ ถ้าไป ไปยึดไปถือมันมากเนี่ยพอมันแปรเปลี่ยนไป ก็จะเสียใจนะ อันนี้รวมถึงความสงบด้วยนะความสงบที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติ โอ้หลายคนนี่ชอบมากเลยนะมันสงบนะมันมีความสุข อย่างที่ท่านว่าเนี่ยสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี แต่พอความสงบมันหายไป เสียใจเลยนะ ควานหาความสงบหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอยิ่งผิดหวังยิ่งเสียใจ หรือใจเสีย อันนี้ก็เป็นปัญหาของนักปฏิบัติจำนวนไม่น้อยเพราะว่า ไปยึดนั่น เข้าไปเป็นผู้สงบนะแทนที่จะเห็นความสงบ ก็พุทธเจ้าได้ตรัสพระนันทิยะไว้แล้วนะอารมณ์ที่น่าพอใจอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจเมื่อใดที่มันเกิดขึ้นก็ ให้วางไว้ วางไว้ตรงนั้นแหละ อย่านำไปเก็บไปแบกเอาไว้ และเช่นเดียวกันนะเมื่อเจอ คำนินทาว่าร้ายหรือว่า ลมปากของผู้คน มันก็จะไม่ทำให้ใจสั่นสะเทือน เพราะว่าพอมันเข้าหูซ้ายก็ทะลุหูขวา นะ ไม่ทำให้เกิดความ หวั่นไหวใจกระเพื่อมแต่อย่างใด คำชมก็เหมือนกันนะคำชมก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเหมือนกัน ไม่ใช่ว่า ถ้าเขาว่าเราก็ปล่อยวางแต่พอเขาชมก็ เก็บมาคลอเคลียไม่ใช่ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเหมือนกัน มีความดีใจก็ ก็รู้ มีความยินดีก็รู้แล้วก็วาง ถ้าไม่วางถึงเวลาที่เสียใจมันก็จะยึดก็จะแบก นะ ถ้าไม่รู้จักวางถึงเวลาที่เกิดความยินร้ายมันก็ ก็ยึดก็แบกเหมือนกัน นั่นจะเป็นสุขหรือทุกข์ก็ตามก็ก็วางทั้งนั้น มันมาเพื่อให้เราเห็นเฉยๆเห็นแล้วก็วาง อันนี้คือวิธีของการปฏิบัติของการประพฤติธรรม ที่เราควรจะใส่ใจ